ตีโตเบิงเบิงเบิง
โอ้ใครไม่น่าตีจังเลยยืนอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ปาดตัว
น่ารัก
เดี๋ยวอดคิงแต่มึงเนี่ยหาบักเสียง
ตัวใหญ่ก็ใหญ่แถบปีขึ้นมา
ฮะมึงเนี่ยเนาะบักเสียง
น่ารักจัง วิ เฮ้ยไผ่หลิวระวังมันจะตกหมาตกง่ายจะตายไผ่หลิว ไผ่หลิว
สิงโตเต้นสันยึกๆดีกว่า
ถ้าแกอยากให้หมาตีตายแกก็เชิญทำไปเลย แกว่าไหนจะเล่นคุณยายแกนี่กับสกิปตีสิงโตทีจะมาหาสิงโตมันยาวใช่ไหมเพื่อน ยาวเท่านี้เลยอะดูแปด ยาวเท่าไหร่นะ
ยาวเท่าแท่งเหล็ก
อ่ะสิงโตยาวเท่าไหร่นะ ยาวเท่าไหร่นะ ไผ่หลิวยาวเท่าไหน
เพื่อนเธอลองนวดสิงโตอย่างนี้สิ
ผมจะนวดยาวเท่านี้แหละ ยาวเท่าแบบเนี้ย
ไปก็ได้โอ๊ยตีดีกว่าตีสิงโต อันนี้คือคุณแก
เขาเป็นคุณยายแกนหมา ผมเป็นคุณยายแกนนี่นะครับ มาดูนะครับ ผมจะ ตีคนนะครับ ผมเป็นคุณยายแกนนี่ ใครซ่อนอยู่ใต้เตียงบอกมา โอเคนะตะคอมบะไซเบงลีตะวอดเวจักกะดิง
เดี๋ยวอาตียังไม่ทำเสียงไปเล็กเป่งๆเลย
โอเค
แกไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนสิงโตมันลงไม่ได้
อ้าว ตื้อตื้อตื้อ ปังปัง ปังไปเร่งปังปังไปเร่งปังปังไปเร่งปังปัง ปังไปเร่งปังปังนะโมตัสสะสิงโตจงลงมา จะโกงลีมาสังลี จะพูดด้วยจักรดีเอาลีซากังลี จะคอมมาเรซุงเล จะกุ้งละมาสังเล จะพูดิปักกะเล จะพูดิจักกะดิง ดืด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  วางกับดัก
มันจะวางกับดัก
สิงโตลงแล้ว สิงโตลงไปนู่นแล้ว วันนี้นะครับผมคุณยายแกนี่ซ้อมมวยนะครับ คุณยายแกนี่ซ้อมมวย มาดูนะจำเอาไว้เจ้าหนูๆคุณยายแกนี่จะซ้อมมวย ไอ้ดื้อตื้อ ใคร ปวดเยี่ยว งั้นก็อีทดิงั้นต้องอีท เฮ้ยใครจะได้คุณยายคุณ
จะปากกับดักอยู่มาก่อนฉันจะยิบแล้วนะ อีฟ แล้วก็ตีแมลงวันด้วย
แมลงมันยัด โปะโปะ มาดิมาเดี๋ยวว้า
อันนี้เจ็บๆนะคะ
หรือจะเอาฟาดหัวล่ะครับ
ว่าจะเอากันมายม
หรือจะเอาอันนี้อ่ะเจ็บหัวกล้ามมาโยมอย่างเงี้ยลองมาดันกัน
แกมันจะโดนตัว
หนักสมค่ะ
อาตีเขาเลิกดิ
โอ้โหทุกคนผมเอารูไม้มาเสียบอยู่นะครับ โอ้โห อันนี้รูไม้นะครับ เราส่องใกล้ๆอันนี้เห็นใช่ไหม
แกก้อนหินคือยาสลบของคุณยายแกนี่ที่คุณยายแกนี่แพ้ที่สนุกเกอร์โอเคป่ะ
โอเคค่ะ ผมดูน้ำมุดท่อนะครับมุดท่อ
โดนแค่เฉียวเดียวก็
เฮ้ยผมเจอคนในมุดท่อด้วยครับ เนี่ยครับเห็นรูไม้ใช่ไหมผมจะส่องให้ดู เฮ้ยผมเจอคนด้วย
วันนี้เราไม่ได้ติดอินเทอร์เน็ตดีจัง เราแค่ถ่าย YouTube ไม่เหมือนเมื่อวานพวกแกไม่ยอมเล่นกับเขาเลย
<laughs>